กันมันจะได้รู้ๆไปเลยใช่ไหม พี่วินตบตบได้สามรอบอะ พี่วินตบได้พี่วินโจมตีได้
ตัวเลือดสามผมเคลียร์เองได้พี่วินพี่วินไปเคลียร์ตัวอื่น
สี่ อ่ะวินเคลียร์วูฟแมนนี่ก่อนนะ อ่ะพี่เล่นก่อนนะถูกไหม
อืม
เลย
อ่ะวูฟแมนเลือดสี่ยากสี่ พองพี่วิน damage สาม หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด
เก็ อ๋อเดี๋ยวนะ
หกเจ็ดแปด แปด
ใช่
พอง damage แปด คือแม่นแปด damage สามอ่ะเออแปดสามพวกนี้ไง แล้วนี่เลือดสี่ก็คือใช้อันนี้ Exhaust Exhaust Enchanted ก็คือจะกลายเป็นแม่นสิบเอ็ด damage สี่ แม่นสิบเอ็ด damage สี่ พอไหมพอ ถูกไหมมันควรจะพอเว้ย ไม่พอมันก็ตลกแล้ว เฮ้ย
ลบเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรเดี๋ยว
อ้าว
ได้พอดี
อ้าว
ฮะผ่านปะสิบเอ็ดลบเจ็ด
จะดีป่ะ
สี่ หูลบเจ็ดผ่านนี่ผ่านพอดี โอเคจบโอเคหนึ่ง action
อ่า
แป๊บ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  พี่วิน
Reveal another token
มี Ancient One Enemy in Play หรือเปล่า
มี
มีมีพี่วินต้องเปิดอีกโทเค็นหนึ่ง
เอามาเลยเดี๋ยวจั่วจั่วจั่วมาใหม่เลย
อ่ะกดอีกครั้งหนึ่งผ่านไม่ผ่าน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ lucky มันใช้ให้เพื่อนได้ไหมเจ
ต้องอยู่
ใจได้
ด้านเดียวกัน
อ๋อ เอ้า
ไม่ได้อยู่
โอ้โหเอ้ยเล่นพลาดเหรอไม่รู้
คอมมิตได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้คือไม่ไม่ไม่คิดว่าลบไม่ไม่คิดว่าจะเจอเกินลบเจ็ดอ่ะ อ่ะต้องกดกดเลยแล้วกันมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
อาจจะได้อะไรก็ได้ นะ
โอ้โหจบเลย
จั่วมอนด้วย if you fail
โอ้ยกลายเป็นแพ้เลย โอ้โหอันนี้แม่งพลาดจริงว่ะไอ้เหี้ยไม่คืออันเนี้ยมันต้องเล่นในเจก่อนเว้ยแม่งไม่ได้ดูว่าคือเจก็ไม่ได้
เนี่ยทุเรศจัด
เออทำไมไม่ให้ฉันเดินมา
เตือน ไม่ก็ฉันไม่ฉันนึกว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วไง
บอกแล้วเดี๋ยวฉันเดินไป
เฟลอะไอ้เหี้ย
ก็
เอากลับมา
เร็วเลย
Monster enemy
ได้มอนเพิ่มมาด้วยตัวหนึ่ง
จริงๆต้องต้องช่วยกันเตือนด้วย
ล็อก monster นะ
เอาเอามาเอามาเอามา เหี้ยกลายเป็นแย่กว่าเดิมอีก
เสิร์ฟครั้งหนึ่งนะ
เออหยิบมาเลยหยิบมาสุ่มๆเลย มึงเอาโอ้โห แต่ละตัวที่เอามาแม่งคือเหี้ยอะไรวะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ได้นะ
ไม่ได้ฉันประท้วงตาหน้า อย่าเล่นเอ็กเปิด
เฮ้ยตรงนี้แหละเจ๊
ไม่ไหวแล้ว
โอเคหนึ่งหนึ่ง action ศูนย์เปล่าไปละ อ๋อ
เรื่องจิตดีว่ะแม่งเลย
มันไม่ได้ยากที่เปิดมันยากที่ความ เป็นที่โหลมา
ไม่ก็ expert มัน fail ง่ายอะเก่ง
เดี๋ยววินเรากลับไปก่อน
อืม ทำได้แค่สาม damage เองวะ มันต้องมีคนมาซ้ำให้อ่ะอ่ะตีเฮี้ยนี่ก่อนแล้วกันไม่รู้ไม่มีอะไรทำอ่ะอ่ะตีเฮี้ยนี่แปด แปดวัดกับสอง
แปดวัดสอง อุ้ยอันนี้ลบสามไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวผ่านตีได้อีกทีนึงอ่ะตีได้สาม damage ตีใครดีวะ
ตัวพี่เก่งตัวพี่เก่งตัวพี่เก่ง
ตัวพี่เก่งเนาะ โอเคตีอีกทีนึง action สุดท้าย ก็คือแปดแปดสองถูกไหมแปดสองใช้นี้ Vicious Blow ถ้าสำเร็จจะได้อีกหนึ่ง damage ก็คือเก้า เก้าวัด เก้ากับสาม
หกก็ได้หกก็ผ่านนะ
ถ้าแพ้ถ้าเกิดเป็นลบเจ็ด โอ้ได้เบสสวย ตายโอเคหมด action ละ ต่อไปตา ใครดีหนอ
เดี๋ยวฉันเล่นก่อนดีกว่า
ให้เจเจเดินมาก่อน
ไม่เจ
อ๋อฉันใส่อาวุธ
อ๋อโดนตบ
โดนไปหนึ่งดาว
อ๋อลืมบอกเจไปว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจเจเดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งนะ ถ้าแกทำ action อื่นอะนอกเหนือจาก
ไปอีเวท
evade กับ fight อะ engage ด้วยปะ engage evade fight อะ
เกตไม่นับเกตไม่นับเกตไม่นับ
อ๋อ evade กับ fight อะตอนที่แกมีมอนเกาะอยู่ตรง threat อะแกจะโดนมอนตีฟรีที่เว้ยทุก action ที่แกทำ
ก็เนี่ยฉันมันหนึ่ง
ก็คือยอมโดนไปเลยใช่ไหม
เออก็ยอมโดนเลยเพราะว่า
โอเค
อ้าวอาวุธหาย
อ่ะโดนเลยโดนตบก่อน
ไม่แล้วเมื่อกี้ฉันทิ้งอะไรไปอ่ะต้องมีเจ็ดใบ
ก็เนี่ยปะ
อ๋อโอเคโอเค
โดนตบด้วยนะนี่หนึ่งหนึ่งนี่คือโดนตบใช่ปะ
ใช้อย่างนี้
ก็อย่าเล่นเร็วนะแกโดนตบก่อนนะ
ก็คือ เออเออตบแล้วโดนตบไปแล้ว
โอเค
สี่ ห้า หกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวไม่ใช่ดิมัน โอ้ สี่ ห้าหกเจ็ดเออมันเจ็ด ตบแล้วกัน
พอแล้วพอแล้วมั้ง
โอเคเบส
กี่ damage อ่ะ
ผ่าน ก็มีสอง damage ก็ตายเลย
อันนี้ก็ต้อง
อ๋อ
ลบออกเลยถูกไหมเบส
discard กด discard ปุ๊บ
อันนี้เบสนี่คือต้องลบออกเลยใช่ไหมพี่วิน
ลบออกกด delete ไปเลย
อืม แล้วก็อีก action หนึ่งเดินไปตรงนั้นเดินไปตรงกลาง
เหลือกี่อันแล้วว่าเบส
โอเคแล้วก็จบใช่ไหม
อืมแล้วก็จบ
โอเค
มาเวน มาแล้ว มีอาวุธแล้วเอาแล้วก็ดึงอ๋อไอ้เชี่ยดึงกลับ
อ่ะพี่วินจบเจจบ
อ๋อแล้วก็ จั่วหนึ่งใบ
โอ้ใช้เลยเปล่า <laughs> อ่ะตาใครต่อเล่นดิ พูดดิ
ผมก็ได้ผมก็ได้ ผมห้า ผมห้าวัดสองอ่ะผมจะมีโอกาสเอ่อหนึ่งส่วน
ขอเพื่อนได้นะเพื่อนแบบว่า commit ได้เต็มเลยดูเจดิ เต็มตัว
ผมมีโอกาสหนึ่งส่วนสี่ที่จะเฟล
ห้าวัดสอง พี่วินไม่มี commit อ่ะ
ห้าวัดสอง
อะไรอะไรเท่าไหร่อะไรใช้อะไรแทน
ตอนนี้ตอนนี้ห้าวัดสอง
ไม่ไม่ไอเป็นอะไรสมองหรือ
ไม่ไม่ใช้ใช้
หมัดหมัด
ไอ้นี่แหละหมัดนี่แหละ
หมัด
จะตีมันอะ
อ๋อแต่เจมันใช้เอฟเฟกต์ไปแล้ว ถ้า commit มันก็ไปเลย หรือว่าเน้นไอ้นี่เอาอะ keep face อะ
อ่ะเอาไปอีก
ปั๊มปั๊มจ่ายจ่ายคอร์สด้วย
เฟส
พี่เจเก่งเก่งกดกด
โอเค
กดเข้าไปสี่อัน
จ่ายแล้ว
อ่ะ
โอเค
ช่วยช่วยด้วยเบสด้วยแทน
อ่ะ
ผมผมไม่ผมไม่ซวยหรอกไป
อ่ะ
อ่ะห้าวัด
มากดกดวะ
เอ
อุ้ย
อ
เออ
ไอเชี่
ยังไง
เฮ้ยได้เลดี้ฟรีเว้ย
ยบวกสองแล้วเลดี้ดูด้วย
ดูทำอะไรได้อ่ะ
ดูเป็นหมาเป็นตบ
ก็ เป็นหมาช่วยกัด
เหมือนเป็นตบหรือเป็นอินเวสอ่ะ ของพี่แทนมันเหมือนเป็น tamer อ่ะ
อะไรสาม damage ไปก่อนเลย
อ๋อ
ทีนี้ผมไปแล้วสองสอง action ไอตัวไอตัวนี้ผมทำได้แค่สอง damage อะ
สอง damage เหรอมีมีใครแบบมีบวก damage ให้ไหม
ถ้าใช้หมากัด แล้วเป็นสี่ด้วย เป็นเป็นแค่สี่ด้วยสี่วัดสองด้วยตอนนี้
จริงๆทำไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วเธอหน้าค่อยมายัดซ้ำก็ได้เว้ย
นะ
อืม
งั้นผมสี่วัดสองมาเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่วันสองมันมันไอ้นี่ไปปะวะ
เดี๋ยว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 อะไรอะไรหมัดเหรอ
หมัด
มีลัคกี้อยู่นะ
แล้วสองมันน่าเกลียดไปปะ
อ๋อมีมี lucky ว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลัก ลักกี้เก็บไว้ใช้กับ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บไว้เก็บไว้ก็ได้เว้ยเพราะว่าพี่วินว่ามันไอ้เฮียพวกนั้นอาจต้องเก็บไว้กับบอสเว้ย
อะไรสำคัญสำคัญไหม
ก็โอเวอร์พาวเวอร์
เดี๋ยวนะไอ้ ของดูมันเนี่ยเลย
เพราะว่าอันนี้คือถ้าเจใช้มันเสียไปเลยใช่ป่ะ
เอา
overpower
เอามาสักห้าเอามาสักห้าหรือหกพอเอามาบวกบวกแค่หนึ่งหรือสองพอ
บวกแค่หนึ่งเหรอ มีไหมจะไอเนี้ยไหม Will to Survive ป่ะ
บวกแค่หนึ่งหรือสองน่าจะโอเคอ่ะ
อุ้ย Will Survive แม่งโหดจังบอ
อืมแล้วมันแพง
โอ้วิวอ่ะฉันจะเก็บไว้อะดิ
ไอเนี้ยไอเนี้ยไอนี่คืออะไร
เนี่ย เห็นว่าวิวกับบีเลิฟอะเก็บไว้พีเก
บีเลิฟ มันคืออะไรวะ
บีเลิฟคือถ้าถ้าได้ best ก็คือ you automatically succeed เลย
อู้นี่นี่อีเจทิ้งอันนี้ไปเว้ย
อ๋ออ๋ออ่ะให้เป็นหนึ่ง
ให้เป็นหนึ่ง
โอเค เป็น ห้านะ
ทิ้งทิ้ง
ห้ากับสองไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลบสี่เทสสองดูมออน
อันนี้แปลก
อะไรอะไรโดอะไรลบสี่อะไร
ลบสี่แล้วเพจสองดูม
เหี้ยอะไรวะอีพี่คือแทนอะแม่ง assume ไว้เลยเว้ยว่าต้องลบสี่ขั้นต่ำ
เดี๋ยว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  fail เหรอ fail ปะ
fail
เร็ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้ lucky ไป
แต่ยังไงก็เพสสอง doom อยู่ดีนะแต่ก็เพสสอง
ไม่ได้สอง doom อะไร
doom อยู่ดีนะ
มันแพ้ใส่ตัวที่ตายได้นะไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเพจ มันเพจไปแล้วอ่ะมัน
เนียเลส ไม่เป็นไรเดี๋ยว turn หน้ามันก็ตายแล้วเว้ย doom ก็ doom ไปดิ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไม่ต้องใช้ lucky หรอก
จะ doom เฮียอะไรเยอะแยะแล้วถ้าเกิดเราฆ่าฆ่าตัวที่มี doom อยู่แล้วมันตายแล้ว doom มันจะลดปะ
ดูมหายดูมหาย
โดมจะ
อ๋อโอเคมันคือมันเป็น doom ชั่วคราวใช่ไหม
อ่ามันเป็นโดมที่อยู่บนมอน
เฮ้ยแต่จริงๆ lucky ก็ไม่แย่นะมันจะได้ทำไปก่อนสอง damage อ่ะ
โอ้ จะจะเอาไหม
เอาไหมแทน lucky ไหมหรือว่า
เก็บไว้ก่อนได้ผมว่าเก็บไว้ก่อนได้
เก็บเก็บไว้ก่อนนะเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเจเจไม่ต้องใช้
อ่าโอเค
โอเค
เดี๋ยวผมขอ ลองถอดที่นี่ก่อนหกวัดสามไป
หกวัดสามเออเดี๋ยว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 
ครับผมเนี่ย
เออเบส
แล้วเลย แม่งกว่าจะหลุดไอ้ห่านี่
เฮ้ยแต่เจพี่วินบอกเลยเกมเนี้ยมันต้องเล่นที่ hard up เว้ยเล่น standard แม่งเสียอรรถรส
ไม่ไม่ก็ไม่ standard อยู่แล้วแต่เอ็กเปิดมันน่าอารมณ์เสีย
ฉันเล่นกับพี่เออะเล่น expert นะเว้ย
ไม่ก็ที่บอกอ่ะมันไม่ได้ยากที่เปิดมันยากที่เนี่ยคอนดูเซนจู่ๆมีพวกนี้
มันยากที่ดวงคนนี่แหละไม่ใช่เชี่ย
มันดังที่
มันว่าทุกครั้งที่เล่นนะมันต้องมีคนนึงเล่นแบบว่าปั๊ม
ไม่คือตอนเนี้ยเราเรารู้ character ของของดวงแต่ละคนแล้วเว้ยอีเจอ่ะคือดวงดีสุดอีพี่แทนอ่ะคือคือดวงจังไรพี่วินหรือพี่เก่งอ่ะคือดวงกลาง
ปั๊ม ปั๊มเบสอ่ะ อันเนี้ยในในกองเคาน์เตอร์มีเบสอยู่เก้าอัน
ๆโอเคแทนหมดแล้วใช่ปะเหลือใครเล่น
ยังไม่ได้เล่นแต่จะให้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ได้เวลาผ่านเบส
พี่เก่งทำอะไร
ไปกับการอีเวนต์
มึงต้องอีเวนต์เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่มันช่วยมันช่วยได้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเวทเหรอ
<laughs> ยังไง
อืมคือพี่เก่งอ่ะมันมีตีนหนึ่งแล้วมันต้องอีเวทไอ้บอสเนี่ยสอง
เราได้เวลาผ่านเบส
มึงมึงต้องให้มึงต้องขอให้เพื่อนช่วยอ่ะ
มันมีใครแอดตีนให้ได้บ้าง
ตีนอ่ะตีนอ่ะมีใครมีตีนป่ะหรืออะไรก็ได้อ่ะ
มันไม่มีตีนอะแก
ไม่มีตีนเหรอมีแต่ lucky อ่ะไม่เป็นไรมึงต้องดิบเฮ้ย
ถึงบอกไงว่าต้องลุ้นกับเบสเอา เบสต้องเก้าอันตอนนี้
อ่ะมีแบบมี lucky ให้พี่เก่งอ่ะอ่ะ
อ่ะไป
มีตั้งสาม action ดอดได้ตั้งหลายครั้ง
มึงมึง ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะดอดได้หลายครั้ง อ๋อมันเหมือนจะเน้นสแปมเลยนะเหมือนสแปมสามทีให้โดนเบสแค่ครั้งเดียวอะนะ
มันมัน
เออมัน
ไม่แต่มันมี unfail
ยากก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนนี้มีเบสเยอะปะวะ
ที่มันจะ
เก้า
มีเบสเก้าใบ
แต่มันมี unfail ที่มันจะเพิ่มมอนนะดิพี่
เก้าส่วนยี่แปดอ่ะนับเอ้ยก็ไม่แย่นะถ้านับไอ้นี่ไปด้วยก็ประมาณสิบเอ็ดส่วนยี่แปดเว้ยอ่ะสแปมไปเลย
เออแล้วไม่ต้องเปลืองการ์ดเก็บไว้ทำอย่างอื่น
สิบส่วนยี่แปดคูณร้อยโอกาสประมาณสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
มาอีเวนต์เลย
กดดิ
ทำ
สักสอง
ไม่ผ่าน
เดี๋ยวเอาสักสองทีถ้าครั้งที่สามครั้งครั้งที่สอง ไม่ได้ก็
อ่ะอีกรอบ
ค่อยช่วย
อีกรอบ
มา
ศูนย์อุ้ยไม่ผ่าน
โอ้โหศูนย์ก็ ก็ไม่
ผมก็ไม่ผ่าน
ผ่านไหม
กี้ไหมอย่างเงี้ยดีป่าวะ
lucky เลยก็ได้มั้งไม่งั้นเก่งมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนยืนเอ๋ออ่ะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้ามึงสลัดมันหลุดแล้วมึงจะทำอะไร
Stargazing
มันทำอะไรได้
อ่าเอามาเอามากันไอไอ encounter ได้ครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
มันมันมันเปลี่ยนจาก encounter เป็น เป็นอย่างเป็นสิ่งดีอ่ะอันหนึ่ง
มันคุ้มที่จะเอา lucky ไป trade ใช่ปะ
ก็ต้องถามว่าแทนที่จะจั่วได้ encounter จั่วได้อย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคิดว่าคุ้มป่ะ
โจทย์ได้อย่างอื่นคืออะไรวะ โจทย์ได้มอนนี้หรอ
ไม่จั่วได้สิ่งดีๆเลยได้ได้จั่วการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จั่วได้จั่วการ์ดอะ
เจี๊ยยากเวอร์
เอามึงมึง require เองเลยเว้ยว่ามึงจะเอา lucky เจไหมแค่นั้นแหละ
เอา lucky ไปเลยดีกว่าเพราะยังไงมันก็ก่อหน้าอยู่ทำอะไรไม่ได้ด้วย
อ่ะ อ๋อมันการ์ดโหดของพี่เก่งนี่หว่าอีเจ lucky มาเลย
นี่มันบอสนะมึงปล่อยมันอยู่
ที่มันต้องเล่นเล่นหลังพี่เก่งก่อน
เนี่ยทอยมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยทอยแล้วเนี่ยได้ศูนย์นี่ไง
อ๋อ
แล้วก็พี่เก่งจั่วการ์ดใบหนึ่งด้วยเพราะว่า lucky เจ
lucky นี่คือคนจั่วการ์ดเป็นใคร
เป็นเก่งเป็นเก่ง
โอเค อันนี้ก็
โอ้สาย support เว้ย เออซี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 ไว้มาแทน turn หน้าลุมสกรรมมัน
แล้วก็ ได้จั่วการ์ดไปหนึ่งนะ
อ่ะเก่งจั่วการ์ดใบหนึ่ง
งั้น
เดี๋ยวนะลี่
ชั่น
แกแกถ้าอีเวทคือมองมันจะติด stun ใช่ปะ
ใช่มอนมันที่ติด evade อยู่
มันจะติด stun ให้คนอื่นด้วยใช่ไหม
ก็ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเทคโบอะเหมือนเอ๋อไปเลยอะคิดซะว่าเหมือนแบบเทคโบไปเลยอะ แล้วคือมันจะ
อ๋อ
ready ใหม่มันตอน upkeep อะแล้วพอ ready ปุ๊บมันก็เกาะใหม่อะไรเงี้ยแต่คือตอน enemy phase มันไม่ได้เล่นอะมันเหมือนติด
อ่าเนื้อออก
stun สเวนอยู่อะ
อ่ะแล้วก็ แปะไว้เลยกันเพราะว่ามี fast
ขอให้มันคุ้มนะไอ้ Stargazing มึงเนี่ย
นี่อ่ะคุ้มเรามีใบนี้ขึ้นมาให้เนี่ย อา
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยใบนี้
ต้า จอโซ
ไหน
มาเว้ย
ใบอะไรอ่ะ
มันตีบวกมาเว้ย
เนี่ยเหรอ Little Instar เนี่ยเหรอ
ก็คือ cancel treachery ได้ได้แบบ global อ่ะได้ทีนึง
ค่ะยังไงนะ This-
กวาด protection แบบตีบวกอ่ะก็คือมันใช้ให้คนสี่คนอ่ะแทนที่จะใช้ได้เฉพาะตัวเองอ่ะ
อ๋อโอเค
ก็อย่างตานั้นที่เราซวยอ่ะก็คือแกจั่วได้ที่แปะดูมใช่ปะล่ะก็คือถ้าพี่เก่งมีใบเนี้ยก็คือ cancel แม่งเลยเว้ย
อย่าอย่ากดสับ encounter deck นะห้ามนะ
อ่าเล่นกันหมดแล้วใช่ปะ
โอเค
เล่นหมดยัง
ได้หมดแล้ว
ได้
ต่อไป enemy phase ทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย at the end
ในเฟสมอนมอนของแต่ละคนนะตกปะ
เอ่อมอนตก
ไปที่อีเวทไม่ได้อ่ะ
พี่แทนกับพี่วินโดนตบ
เชี่ยแกจะเดทดอแล้วปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เหลือเยอะเหลือเยอะ ไม่เป็นไรเว้ยฉันอึดอยู่
ซีรีส์เชนเหลือเยอะเลย
แต่แกโดนแกโดนไปสี่แล้วเนาะ
เออเอาเข้าหมาดีกว่า
ฉันเหลือเลือดสาม
แทนแทนยังมีเรื่องของหมาอีก
หมาไหนอ่ะ
เนี่ยดูเนี่ย
แทนแทนยังได้อยู่แทนมีหมาอยู่ โอเค อ่า
เอาหมาไปรับแทนหนึ่งที
อาคีป
โอเค อัพอัพ upkeep เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว upkeep นะไอ้เฮียนี่ ready เกาะใคร
ใครก็ได้เพราะมันโมฟูไง
ใครก็ได้ใครใครอยากโดนเอามันไปเกาะ
ไหน
ฟูสุดตอน
ใครที่เลือดเยอะสุดมึงเอาไปเลย ไอ้เฮียเนี่ย
เอาเอามาให้ฉันเอามาให้ฉันเอามาให้ฉัน
เจล
แต่มันโดน sanity หนึ่งด้วยนะพี่วินอย่าลืม
เออ อ๋อแต่เจมโดน sanity หนึ่งว่ะ
ตอนตบมันโดน sanity ด้วยนะ
แต่ก็ถือว่ารับได้เยอะอยู่
อะไรเนี่ย ไหนมันบอกเหรอ
ไม่ก็ดูดิมันตีสองหนึ่งอ่ะ
เห็นไหม damage อะหัวใจสองสมองหนึ่ง
ไม่ไอเจอ่ะคือใกล้เคียงสุดแล้วเว้ยไอเจอ่ะ
คือเกาะแล้ว เกาะแล้วคือโดนเลยเหรอ
ไม่เจก็พี่วินอ่ะ
ไม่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 รอยังไม่โดนตอนนี้ไม่โดนตอนนี้
อีเจเอาไปก่อนด้วย
เอามามา
Enemy phase รอบหน้าค่อยโดน
upkeep upkeep จั่วจั่วแล้วก็หนึ่งบาทจ้า โหแม่งมันรู้แล้วไงว่าเนี่ยว่ากูจะตายเนี่ยขึ้นมาจังเลย
อ้าว
เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
Scavenging after successful investigate กูจะทิ้ง อยากทิ้งเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเดี๋ยวฉัน มันเกาะใครอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยดูดิ
เกาะพี่วินสองตัวเหรอเกาะพี่วินตัว
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ weakness ไม่เกี่ยวไม่ต้องสนใจเนี่ย
เกาะพี่วินตัวหนึ่งเกาะฉันตัวหนึ่งเกาะพี่แทนสองตัวเหรอ
เอ
ตัวเดียว
อเจเดี๋ยวเจต้องเล่นก่อนแนะนำให้ action แรกอะเจเจ evade มันเลยเว้ยเพราะว่า อ่ามันคืออย่างงี้เกมเนี้ยเวลาเราตบสมมติว่าเวลาแบบพี่วินตีตัวที่เจอยู่ใช่ปะถ้าพี่วินตบพลาดอะมันจะเข้าหน้าเจแทนเว้ย แล้ว
You are engaged with an enemy and
ก็คือแกต้องถอดออกมาเพราะว่าเดี๋ยวแบบเผื่อตบตบแล้วเหมือนมันไปยัดหน้าแกแทนไงเพราะพี่วินตบแรงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะอันนี้อันนี้ upkeep เสร็จแล้วเนาะ ต่อไป ดูมไอ้ไมทอสอ่ะหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็อะไรแล้วก็ encounter phase อ่ะเอาไงใครจะก่อน
มาผมเอง
<laughs> ผมเอง <laughs> ตี
อะไรอีกวะเนี่ย
น่าจะชิวๆวะไม่รู้
รองเท้ารองเท้ามีอยู่ห้า
โหรองเท้ามีห้าเลยวะ <laughs> แต่สูงอยู่นะตัวแทนอะ
แค่โดน damage คงไม่เป็นไรไปเลย
เออมาชิวๆชิวๆ
อะไรวะเนี่ย
ไม่
ลบเจ็ด
ไม่เป็นไรคือเหี้ยอะไรวะจูนี่ เดี๋ยวมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวแล้วกูโดนห้าเนี่ยนะกูโดนห้าเหรอ
พี่แทน ลบ
ไม่ไม่โดนสามโดน
ห้า
เกมตลอด
แค่สามแทน
เออผมคุณแค่สามเนาะพี่
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งแทนอย่าพึ่งมันยังไม่จบรีวิว another token ด้วยกดคลิกขวากดคลิกขวาที่ตรงเนี้ย
เออว่ะ โอ้โห
โอ้เฮีย confirm เลย
ไม่ช่วยอะไรเลย
ก็คือโดนสาม damage อะแทน
โอเค ไม่อยากเสียไอ้เพื่อนนี่เลยอะหรือต้องเสียแล้ววะต้องเสียแล้วแหละ
แทนแทนลองยัดยัดเข้าตัวเองไปก่อนเว้ยถ้ามัน
สาม
dead draw ก็ก็ไม่เป็นไรยังยังไม่ dead draw ก็ไม่เป็นไรเว้ย
อืม
เออเนี่ยอันนี้คือแค่ dead draw แต่ยังยังไม่ตาย
โอเค
โอเค <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ request นี่หว่าอ๋อไม่เป็นไรอ่ะต่อไปตาใครอ่ะพี่วินเลยกันนะพี่วินกดนะ เอ้ยอะไรวะ
นี่อะไรวะเนี่ยกูโดนอะไรอีกเนี่ย
อูเบิร์นบอดหวาดไปแค่ชื่อแม่งก็
ไหน
Test view choose discard from your hand or choose a discard from your hand or take หนึ่งเฮ้ยไม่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 โหดมากเว้ยทิ้งการ์ดบนมือเอาเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ได้อยู่ ทอยดิบทอยดิบหวังเบสหวังเบส เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะลอยผ่าน <laughs> หวังเบสหวังเบสเฮ้ยสายเบสมัน
เดี๋ยวแย่แล้ว
แล้วอะไรกูตีห้าแล้วแม่งโดนลบเจ็ดวะนี่ผมโดนมารอบที่สามแล้วนะลบเจ็ดอ่ะ
ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
เหลือแปด
แทนต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วพี่วิน
ไม่รู้เลขกลับ
อ่ะพี่เก่งต่อเลย